โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ตั้งในเขตเทศบาลตำบลบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ โรงพยาบาลมีการพัฒนาก้าวหน้ามากว่า 40 ปี ทำให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีผลการดำเนินงานหลาย ๆ ด้านอย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ปรีชาสุมาลัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเป็นโรงพยาบาลขนาด 90 เตียงแต่ให้บริการ 120 เตียงเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ที่ดูแล อำเภอทั้งหมด 5 อำเภอในโซนใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราให้บริการระดับถึงตติยภูมิ มีแพทย์เฉพาะทาง ได้แก่ศัลยศาสตร์ อายุรศาสตร์ กุมารแพทย์ สูติศาสตร์ แล้วก็ ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิก และยังมีแพทย์เฉพาะทาง สาขาย่อยของ ทันตะได้แก่ การดัดฟันนะครับแล้วก็มีแพทย์ทางด้านรากฟันเทียม นะครับส่วนการบริการพิเศษอื่นๆก็ได้แก่มีไตเทียม 16 เตียง นะครับแล้วมี CT สแกน นะครับแล้วก็ยังมีการบริการ ทางด้านรังสีแพทย์นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีให้บริการทางด้านจักษุแพทย์ ซึ่งเป็นบริการใหม่
การแพทย์เฉพาะทางด้านจักษุมีการเปิดให้บริการตรวจตาแก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการมองเห็นและโรคตาโดยทั่วไป ผู้ป่วยที่มารับการบริการตรวจตาจะได้รับการตรวจวัดระดับการมองเห็น ตรวจวัดความดันลูกตา และเข้าตรวจกับจักษุแพทย์โดยใช้เครื่องตาลิดแลมหรือกล้องจุลทรรศน์พิเศษกำลังขยายสูง คลินิกตายังมีเครื่องตรวจค่าสายตา ตรวจความโค้งกระจกตา เครื่องถ่ายภาพจอประสาทตา และมีเครื่องวัดเลนส์แก้วตาเพื่อใช้ในการผ่าตัดต้อกระจก มีห้องผ่าตัดตาตามมาตรฐาน1ห้อง ซึ่งสามารถรองรับการผ่าตัดต้อกระจก ในการผ่าตัดต้อกระจกมีหลายวิธีด้วยกัน โดยทั่วไปจะเป็นการผ่าตัดแบบเปิดแผลเล็ก และใช้เครื่องสลายต้อกระจก กรณีที่ผู้ป่วยเป็นต้อกระจกชนิดที่รุนแรง หรือมีภาวะแทรกซ้อน สามารถผ่าตัดแบบเปิดแผลกว้าง หรือผ่าตัดแบบแผลกว้างและผูกเลนส์แก้วตาเทียมกับเยื่อบุตาขาวได้ นอกจากนี้ยังมีการผ่าตัดต้อเนื้อ ผ่าตัดฉุกเฉินกรณีที่ผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุที่ดวงตา ทำให้ผู้ป่วยในอำเภอเวียงสะและอำเภอข้างเคียงสามารถมารับบริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ
สำหรับงานพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเปิดบริการการแพทย์แผนจีนครั้งแรก ในเดือนมกราคม 2564 การรักษาด้วยการฝังเข็ม ครอบแก้ว กระตุ้นไฟฟ้า ยาสมุนไพรจีน เพื่อรักษากลุ่มอาการปวดต่างๆ โรคระบบสมองและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินอาหาร โรคทางนารีเวช โรคทางระบบทางเดินหายใจ และโรคทางจิตเวช และมีการส่งเสริมการผลิตกัญชาทางการแพทย์ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการรับบริการกัญชาทางการแพทย์ในอนาคต มีการสร้างโรงเรือนเพาะปลูกกัญชา ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนการวิจัย จากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชส่วนกลางจำนวน 500,000 บาท มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาเวียงสะจำนวน 50,000 บาท และมูลนิธิส่งเสริมไทยจังหวัดพิษณุโลกจำนวน 66,100 บาท ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะได้ดำเนินการปลูกต้นกัญชาจำนวน 100 ต้น มีต้นพันธุ์ในโรงเพาะชำ 200 ต้น มีเมล็ดพันธุ์ที่รอการดำเนินการเพาะ 250 เมล็ด โรงเรือนเพาะปลูกกัญชาผ่านการประเมินการดำเนินการ และตรวจสอบสถานที่เพาะปลูกกัญชา จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้รับหนังสือสำคัญผลิตซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 และได้ดำเนินการเพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลต้นพันธุ์ที่ใช้ในการวิจัยต่อไป
ครับสำหรับสถานการณ์ โรคระบาด โคโรนาไวรัส 2019 ในครั้งนี้นะครับ ทางเครือข่าย ของโรงพยาบาลสมเด็จพระราชเวียงสะนะครับและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งมีความเข้มแข็ง นะครับในการป้องกันโรค นะครับโดยเฉพาะ ทีมควบคุมโรคนะครับเราได้ดำเนินการ ค้นหาผู้ป่วยนะครับและผู้สัมผัสโรคเพื่อป้องกัน การแพร่กระจายของโรคนะครับ สำหรับการค้นหานั้นเนี่ยเรามีความสามารถในการตรวจทางห้องปฏิบัติการอนุชีวโมเลกุล ตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยยืนยัน โคโรนาไวรัส 2019 ได้ นอกจากนั้นเนี่ยทีมรักษาของเรา ทั้งแพทย์และพยาบาลนะครับเราจะรักษาผู้ป่วยทั้งสองแบบ นะทั้งระบบผู้ป่วยนอกหรือว่าบ้านอุ่นใจ หรือว่า Home Isolation นะครับแล้วก็ผู้ป่วยในนะฮะหรือว่า ตึกผู้ป่วยกักกันโรคหรือว่า cohort ward นะครับซึ่งรองรับผู้ป่วยได้ถึง150เตียง ซึ่งโรงพยาบาลของเราเนี่ยสามารถควบคุมป้องกันโรคได้ระดับหนึ่งเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาลดอัตราการตายนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดการแพร่กระจายโรค นะครับ
นอกจากนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะมีการพัฒนาคุณภาพหน่วยบริการผ่านการรับรองคุณภาพอย่างต่อเนื่องและเข้าสู่กระบวนการรับรองคุณภาพโรงพยาบาล Re-Accreditation ครั้งที่ 4 มีห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่ผ่านการรับรองระบบคุณภาพมาตรฐาน ISO 15189 และ 5190 เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึงการบริการที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึง มีการพัฒนาให้โรงพยาบาลมีความทันสมัย ขับเคลื่อนนโยบาย Smart Hospital โดยพัฒนาระบบการออกบัตรคิวผู้ป่วยนอก ให้ผู้ป่วยนอกสามารถออกคิวด้วยตัวเอง ผ่านตู้คีออส มีระบบ Smart Queue ณจุดบริการต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการของประชาชน รวมถึงพัฒนาการแพทย์ฉุกเฉิน ในการจัดการลำดับความฉุกเฉินด้วยระบบดิจิตัล ญาติและผู้ป่วยสามารถติดตามสถานการณ์ การรับบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงแบบเรียลไทม์ผ่านจอมอนิเตอร์หน้าห้องฉุกเฉิน และระบบการบริหารจัดการรถพยาบาลแบบรวมศูนย์ Ambulance Operation Center ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ดึงเทคโนโลยีเสมือนนำแพทย์ฉุกเฉินให้มาอยู่ในรถพยาบาล เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ผ่านระบบการสื่อสารด้วยภาพและเสียงแบบต่อเนื่องทำให้สามารถทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที ด้วยกลไกขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายนำไปสู่ชุมชนต้นแบบในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ บ้านมหาราชภายใต้แนวคิด ชุมชนเข้มแข็งร่วมใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยใช้หลัก 3 อ 2 ส ครอบคลุม 3 กลุ่มวัย โรงเรียนมีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนเรื่องโภชนาการ และดำเนินการอาหารปลอดภัยในโรงเรียนชุมชนมีการจัดตั้งชมรมบาสโลปในการออกกำลังกาย 3 กลุ่มวัย มีการตั้งชมรมผู้สูงอายุใต้ร่มบุญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชน ทางด้านสุขภาพ การส่งเสริมการภูมิปัญญาและวัฒนธรรม การสร้างรายได้ในชุมชน นำไปสู่ชุมชนเข้มแข็ง ครอบคลุมทุกมิติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใฝ่พระทัยติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนในการสนับสนุนโรงพยาบาลในทุกด้าน โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา จัดให้มีการทำบุญตักบาตร พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล การเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อมอบถุงพระราชทานการมอบบัญชีเงินฝากตามโครงการออมขวัญปันสุข พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัย โครงการโรงทานบำเพ็ญกุศล ทานน้ำใจชุมชนกรุณารพรร่วมสู่ชุมชน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับมูลนิธิ SCG และบริษัท SCG มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการก่อสร้างลานสุขใจ พื้นที่ความสุขของผู้รับบริการ เป็นที่นั่งพักคอยของญาติ และจุดรับส่งผู้ป่วย ภายใต้ โครงการเฉลิมราชราชา จิตอาสาพัฒนาโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชทั่วไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 2562 และได้รับความร่วมมือในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะและมูลนิธิ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกด้าน โดยเฉพาะการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต โดยได้รับงบประมาณจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นเงิน 2,300,000 บาท มีการระดมทุนรวมถึงได้รับการสนับสนุนเงินบริจาค เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้าง ปรับปรุงภูมิทัศน์จากภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน จำนวน 2,053,500 บาท ก่อสร้างแล้วเสร็จ และจัดพิธีอัญเชิญพระรูปขึ้นประดิษฐาน พระอนุสาวรีย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต รวมทั้งภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ มีความสวยงามสมพระเกียรติ เป็นสถานที่ที่ประชาชนศึกษาพระประวัติ และในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ของทุกปี ได้จัดให้มีวันวิภาวดีรำลึก เพื่อบำเพ็ญกุศลถวาย และรำลึกถึงคุณงามความดี แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตที่มีต่อประชาชนชาวอำเภอเวียงสะ
ส่วนแนวคิดการพัฒนา ระดับถัดไปของโรงพยาบาลสมเด็จพระราชเวียงสะตามแนวคิดของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะโรงพยาบาลแม่ข่ายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะต้องรองรับผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนในระดับตติยภูมิ ตามความถนัดของแต่ละโรงพยาบาลหรือว่า Core Competency นะครับโรงพยาบาลเราเนี่ยก็จะพร้อมที่จะให้บริการ ในด้านจักษุแพทย์นะครับศัลยแพทย์และก็ ศัลยกรรมออร์โธปิดิกนะครับซึ่งสามารถต่อยอดได้เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ซับซ้อนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีในโซนใต้นะครับ ในปี 2568 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะนะครับได้ขอดำเนินการเพื่อจะสร้างตึกผู้ป่วยในและก็ห้องผ่าตัด รวมทั้งหมด 6 ชั้นนะฮะเพื่อจะเปิดบริการผู้ป่วยใน 120 เตียงทดแทนผู้ป่วยในเก่า 2 ตึกด้วยกันนะครับและซึ่งสามารถให้บริการรวมทั้งหมดได้ 240 เตียง อนาคตต่อไปเราสามารถ พัฒนา แม่ข่ายของโซนใต้นะครับเพื่อจะดูแลประชาชนในโซนใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเกิดขึ้นเพื่อประชาชนในชนบท และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ทุกคนที่ทำงานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจะต้องไม่ลืมว่า โรงพยาบาลนี้กำเนิดจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักรที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่ง ได้รับความเอาใจใส่ รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว